ทุกคนคะมาดูป่าองุ่นค่ะ สวนองุ่น โอ้ สวนองุ่นค่ะทุกคน องุ่นเยอะมาก ตอนนี้เป็นองุ่นพันธุ์สีน่าจะเป็นพันธุ์สีดำนะคะทุกคน คือเขายังไม่แก่นะคะ เขายังเป็นสีเขียวอยู่อะค่ะ ดูพวงนี้สิคะ โห นู่นข้างหน้าทุกคนข้างหน้า เขาแบบยังไม่โตนะคะทุกคนเป็นองุ่นแบบอ่อนๆอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคนดูส่วนนี้ นี่ <laughs> เยอะ เนี่ยค่ะนี่พวงนึงค่ะทุกคน ไหนอีกอะ อันไหนพวงไหนใหญ่ๆเดี๋ยวหาดูก่อน อันนี้ก็แบบเล็กๆอยู่นะคะ เฮ้ยนี่พวงนี้พวงนี้ ถ้ามาช่วงแบบว่าที่เขาสุกแล้วเนาะ เสียงอะไรอะ <laughs> เขาจะหาว่าแอนมาขโมย ขโมยไอ้นี่หรือเปล่าองุ่นเขาหรือเปล่า แต่ก็คงไม่เป็นไรนะคะทุกคนตรงนี้ เนี่ย ดูค่ะ พวงนี้แบบน่ากินมากที่จริงนะมันยังไม่สุกเนาะ เด็ดไปกินกับน้ำ กินกับแจ่ว แต่เด็ดไม่ได้นะคะเขามีเจ้าของนะคะทุกคน เด็ดไม่ได้ เยอะเยอะมากเดี๋ยวแอนพาไปตรงนี้พาไปตรงนี้มา ตามมาค่ะตามมา นี่ ถ้าเขาสุกถ้าเขาแก่เต็มที่นะคะทุกคนมันต้องลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์สีดำนะคะแต่ว่าเขายังไม่แก่เต็มที่นะคะทุกคนถ้าเขาแก่เขาก็จะแบบสุกแล้วเป็นสีดำเนาะใช่ไหม น่าจะเป็นสีดำนะคะทุกคนดู แบบเยอะมาก นี่พวกนี้พวกนึง เยอะจริงๆค่ะ อยากเอาเสื่อมาปูนอนตรงนี้เนาะ มาดู องุ่น เนี่ยเต็มเลยค่ะทุกคนแบบฟินมาก โอ้ โห ลูกนี้ลูกนี้ พวงนี้พวงนี้พวงนี้ นี่ นู ดูนะคะ สวยมากฟินเลยอะ ตรงนี้นะคะไทจงนะคะที่แอนอยู่นี่คือเขตของไทจงไทจงเนี่ยเขาจะปลูกผลไม้เยอะเลยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย